วิญญาณมีอยู่จริงหรือ เป็นสิ่งที่เชื่อกันว่ามีอยู่ในกายสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะมนุษย์ เมื่อตายจะออกจากร่างล่องลอยไปหาที่เกิดใหม่ ในทางศาสนาพุทธ วิญญาณก็มีการรับรู้ว่ามีอยู่จริง ได้กล่าวไว้ในขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เรามักจะได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณหรือผีต่างๆ ตั้งแต่ในวัยเด็กจนแม้กระทั่งแก่ก็ตามมักจะได้ยินว่ามีผู้พบเห็นวิญญาณเหล่านี้อยู่เนืองๆในหลายรูปแบบ